ห้องเรียนครูเป้ EP สอง จำนวนเฉพาะคืออะไร ใครตอบที จำนวนเฉพาะคืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ วันนี้ครูเป้มีคำตอบให้นักเรียนอีกแล้วนะคะ จำนวนเฉพาะคือตัวเลขที่มีตัวประกอบแค่สองตัว คือหนึ่งกับตัวมันเองค่ะ แต่ถ้าจะให้พูดแบบภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็คือจำนวนที่ไม่มีจำนวนอื่นที่หารมันได้ลงตัวเลยค่ะ นอกจากหนึ่งและตัวมันเองเท่านั้นค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่าสองมีตัวประกอบอยู่แค่สองตัว คือหนึ่งและสอง ห้า เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบแค่สองตัว คือหนึ่งและตัวมันเองก็คือห้าค่ะ ยี่สิบห้า ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัว คือหนึ่ง ห้า และยี่สิบห้าค่ะ จำนวนเฉพาะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ที่นักเรียนควรจำ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า จำนวนค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด ทั้งหมดนี้คือ ยี่สิบห้า จำนวนที่นักเรียนควรจำให้ได้นะคะ อ้าว คุณครูคะ แล้วจำนวนอื่นถ้าเกินหนึ่งร้อยไป หนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า ครูเป้มีคำตอบในหน้าต่อไปค่ะ วิธีการตรวจสอบจำนวนเฉพาะที่มีค่ามากกว่าหนึ่งร้อย ให้นักเรียนดำเนินการตามนี้นะคะ หารด้วยจำนวนเฉพาะที่มีค่ากำลังสอง ไม่เกินจำนวนนั้นๆ ถ้าหารลงตัว ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ถ้าหารไม่ลงตัว เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างการตรวจสอบจำนวนเฉพาะที่เกินหนึ่งร้อย ครูเป้กำหนดมาให้นักเรียน สอง ร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะนักเรียน อันดับแรกให้นักเรียนลองหารก่อนค่ะ หารด้วย สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม ถ้าเกิดหารแล้วพบว่าไม่มีจำนวนใดเลยที่หาร สองร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ลงตัว แสดงว่า สองร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยค่ากำลังสองคืออะไรคะ คุณครูหมายเหตุมาให้ข้างล่างนะคะ ค่ากำลังสองของจำนวนเฉพาะตามที่คุณครูให้ไป ยี่สิบห้า จำนวนไงคะ สอง ยกกำลังสอง เท่ากับ สี่ สาม ยกกำลังสอง เท่ากับ เก้า ให้นักเรียนลองนำจำนวนเฉพาะนั้นยกกำลังดู ถ้าค่านั้นน่ะจะต้องไม่เกินนะคะ จำหน่อยจ้า อ่า มาถึงจำหน่อยจ้าแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนจะต้องจำจำนวนเฉพาะ ยี่สิบห้า จำนวนนี้ให้ได้ คุณครูมีมาฝากทั้งหมด ยี่สิบห้า จำนวนค่ะ จบแล้วนะคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ฝากนักเรียนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ห้องเรียนครูเป้ และติดตามเพจห้องเรียนครูเป้ด้วยนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ